สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักของท่านสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ อันดับแรกในเรื่องของการงานนะคะ ชาว ชาวสิงห์สัปดาห์นี้นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะโชคดีตรงที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึง มักจะเกิดขึ้น ดวงแคล้วคลาดปลอดภัย แนะนำนะคะให้ท่านหาโอกาส สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆ หรือถ้ามีโอกาสได้ทำบุญทำบุญนะคะ สัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน งานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม งานของท่านจะลื่นไหลและคล่องตัวมากขึ้น มีคนใจดีคอยช่วยเหลือ มีกัลยาณมิตรอยู่ข้างกาย ไม่ว่าท่านจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ตาม เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ เป็นคนที่วาจาโดดเด่น มีโชคลาภ มีข่าวดี จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงาน โดยเฉพาะท่านใดที่รับจ็อบ รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ หรือว่ารับงานอิสระฟรีแลนซ์ สัปดาห์นี้มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ด้านการงานนะคะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการทำงานหาเงินเพิ่ม ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย นักธุรกิจ หรือท่านใดที่เป็นเซลล์ในหน้าต่างๆ สัปดาห์นี้นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ มีดวงได้ออเดอร์เพิ่ม มีข่าวดีๆในเรื่องของการงานเกิดขึ้น เซลล์ขายบ้านขายรถมันจะมีเรื่องน่าชื่นใจเข้ามา ฉะนั้นนะคะ อันดับแรกเลย ให้ท่านคุยเยอะๆ ติดต่อลูกค้าเยอะๆ หรือตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องสำคัญนำเสนอโปรเจกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่ขายงาน นำคือถ้าท่านนะคะตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ท่านจะได้ทำและท่านจะทำสำเร็จ ถ้าคาดหวังอะไรก็ตามเกี่ยวกับการงาน จะสำเร็จแก้ไขกับปัญหาสำเร็จด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงาน บางท่าน คนนิยมชมชอบ ท่านจะมีชื่อเสียงจากการทำงาน ถ้าค้าขายสมมุติจะมีคนมารีมาถ้าท่านค้าขายอาหารนะคะ จะมีคนมารีวิวสินค้า มารีวิวอาหาร มาเขาจะช่วยท่านแชร์บอกกันปากต่อปาก ขายดีนะเนี่ย สัปดาห์นี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นคนเก่งค่ะ ถ้าท่านทำงานประจำ ท่านก็จะจัดการกับงานได้ดี โดดเด่นในเรื่องการทำงาน การช่วยเหลือคนอื่น บางครั้งก็จะได้รับคำชมเชยนะคะ มันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นจริงๆนะเนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าท่านกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นจะเข้ามานะคะ เป็นสัปดาห์ที่เด่นมากๆ อยากจะทำอะไรทำเลยค่ะ เพราะว่าท่านจะทำสำเร็จ คาดหวังสิ่งใดจะได้มานะคะ มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นจริงๆด้วยชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะดีนะเนี่ย แต่อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ จะทำอะไรก็ตามให้มีสติละเอียดรอบคอบ นิดนึงในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าบางครั้งชาวราศีสิงห์ท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ปากกับใจตรงกัน และสัปดาห์นี้ ท่าน จะได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านอยากทำ บางท่านค่อนข้างที่จะเก็บตัว เพราะว่ากำลังทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ นะคะ มีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะ เชียร์นะคะ อยากจะทำอะไรทำเลย ในรอบสัปดาห์นี้ เพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีนะคะ มีโชค มีลาภ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น สำหรับท่านใดที่กำลังเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาว ลัคนาและชาวราศีสิงห์กันบ้าง การเงินของท่านเป็นยังไงบ้าง ในรอบสัปดาห์นี้หลายๆท่านเริ่มที่จะวิตกกังวลใจ เริ่มที่จะเครียดและจะถึงเวลาใช้หนี้ใช้สินและจะมีเงินใช้จ่ายหรือไม่นะคะ ท่านการเงินของท่านในรอบสัปดาห์นี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่การเงินกำลังจะขาดมือ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินมา มันจะมีเรื่องอึ้งๆ เรื่องอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อ เรื่องเงินเงินทองทอง ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหม ก็มีโอกาสได้มานะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ ชาว ลัคนาราศีสิงห์ อยากจะให้ท่านนั้นโฟกัสที่การหาเงินด้วยความสามารถของตัวท่านเองดีกว่า ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะ ถ้าท่านกำลัง พูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จ และท่านมีดวงได้เงินก้อน มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตนะคะ ชาวรักชาวลัคนาราศีสิงห์ จะมีข่าวดีเรื่องบ้านและรถคนในครอบครัวจะนำข่าวดีๆมาให้นะคะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างจะสูงขึ้น มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญ หรือว่าบางท่านจะมีโอกาสได้ใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนที่ท่านรักและเคารพนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ ชาว ลัคนาราศีสิงห์ในรอบสัปดาห์นี้ การเงินท่านก็จะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น จัดการกับเรื่องเงินเงินทองทองได้ดี และต่อมานะคะ บางท่านจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆ เรื่องเงินเงินทองทองให้กับท่าน มีคนให้เงินใช้ มีคนช่วยเหลือ พูดจาเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนก็จะสำเร็จ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะ ติดขัด สัปดาห์นี้ท่านจะหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องนะคะ และท่านใดที่กำลังตุ้มตุ้มต่อมต่อมเงินเดือนออกจะพอใช้จ่ายไหมพอใช้หนี้ไหมอ่ายังไงซะท่านก็จะจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้ดีนะคะ คือโดยภาพรวมสรุป ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ บางท่านก็ได้จากความสามารถ บางท่านได้มาแบบฟลุกๆ แต่ว่าก็ต้องขอเตือนนิดนึงนะคะ ถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านก็ต้องดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วย ถ้าไม่เคยได้เงินจากตรงนี้เลยก็ไม่ต้องเสี่ยง เพราะว่าบางท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ความสามารถในการหาเงิน อาจจะเป็นการพูดคุยการออกแรงนะคะ หรือไม่ก็บางท่านจะได้ เงินจากการช่วยเหลือคนอื่น ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ด้านการเงินเกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่อยากให้ท่านใช้จ่ายตามใจตัวเองนะ เพราะว่ามันจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับความรักในคนโสด ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์สัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่น มีความสุขในเรื่องการทำงานการอยู่กับคนในครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่แต่งงานแล้วชีวิตคู่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่และแต่งงานแล้ว บุตรหลานคู่ครองคนรักจะนำข่าวดีๆมาให้ ท่านและคู่ครองจะได้เดินทางไปนั่นมานี่กับคนในครอบครัวนะคะ โดยภาพรวมชาวลัคนาราศีสิงห์สัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขใจเย็นขึ้นนิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าบางวันอาจจะพูด อาจจะมีเรื่องทำให้ท่านหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ถือว่าโดยภาพรวมมีความสุข และโชคลาภและข่าวดีของท่านจะมาจากเรื่องของการเงินจะเด่นเรื่องเงินนะคะ หลายท่านบอกว่าก็แน่นอนอยู่แล้วก็เงินเดือนออก ไม่ใช่นะคะ เงินที่ท่านจะได้ไม่ใช่จากเงินเดือน ไม่ใช่จากเงินที่ท่านต้องได้ทุกเดือน อาจจะ ตกอาจจะนู่นนี่นั่นน่ะ ไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นเงินพิเศษ เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ หรือถ้ารอคอยเงินจากส่วนใดก็ตามท่านจะได้มา ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะ อยากจะ ให้ใครช่วยเหลือเอ่ยปากนะ อย่าเก็บเงียบ อย่านิ่ง อย่าเงียบ เพราะว่าถ้าท่านเอ่ยปากก็มีคนพร้อมที่จะช่วย เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ